นี่ครับมาดูความชีวิตความเป็นอยู่ของวัวครับ คนเลี้ยงวัวครับใช้ชีวิตอยู่ในป่าครับจะเข้ามากินข้างในนี่แหละครับ นี่แหละครับ ตามมาดูน้องสายชนครับกับวัวทุกตัวครับที่เข้ามาอยู่ในป่าครับ อยู่ในป่า ดูชีวิตความเป็นอยู่ในป่า นี่นะครับ ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับช่อง YouTube นะครับ ฝากไปผู้ติดตามกันเยอะๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เพื่อจะไม่พลาดครั้งต่อไป ลงไปลูกก็ลงไป ไป ไป นี่ครับ ปล่อยให้นั่นไม่ได้ครับ เดี๋ยวนี้ออกไปข้างนอกอีก เฮ้ย ต้องพยายามเข้ามาดูนะครับ ปล่อยทิ้งไม่ได้ หลงละเริงเดี๋ยวออกข้างนอกอีก นี่ครับ ดูนะครับ นี่นะครับ วัว จะมากินที่นี่ทุกวันเลยครับ บางวันก็ไปทางนู้นบางวันก็มาทางนี้นะครับ นี่ทางออก นั่นของหมู่บ้าน นี่นะครับ ฝากเป็นผู้ติดตามกันเยอะๆนะครับ ฝากกดติดตามกันเยอะๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับช่อง YouTube นะครับช่องทางคลิปทาง ทุกทางนะครับ ที่ ถ่ายทอดสดก็ดี ทางสตาร์บอรี่ทางอะไร ก็กดกันติดตามกันเยอะๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกัน ด้วยนะครับ นี่นะครับชีวิตความเป็นอยู่ในป่าครับของวัว ตัวครับ มากินข้างบนครับ นี่นะครับ นี่สายชนใหญ่กับสายชนน้อยครับ ไม่ห่างกันนะครับ สุดยอดเลยนะครับไม่ห่างกันเลย ชนน้อยชนใหญ่ นี่ครับ สุดหล่อครับสุดหล่อประจำคอกครับ ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับสายชนน้อยกับสายชนใหญ่ นะครับไม่ห่างกันนะครับคู่นั้น จะไม่ห่างกันเลย อยู่ด้วยกันครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่นะครับ ตอนวัวใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับ ป่าเขาลำเนาไพรนะครับล้อมล้อมไปด้วย กอไร่ต้นไร่ นี่ครับเวลาอยู่ในป่าครับ สุดหล่อครับสุดหล่อ ตอนอยู่ในป่าครับนี่ครับ นี่แหละครับชีวิตความเป็นอยู่ ของคนเลี้ยงวัวครับ ชีวิตอยู่ในป่าครับ นี่นะครับ อาจจะเข้าไปกินกอไร่ครับกอไร่กอหญ้า นนสายชนน้อยครับ สายชนน้อย แม่สายชนน้อยสายชนใหญ่ แม่สายชนใหญ่เข้าไปข้างในแล้วครับ ชอบกินมะกอกครับต้นนี้เป็นมะกอก กอกคนบ้านเลยเหรอครับ ต้นมะกอก มะกอก ชอบมากเลยมะกอกนะ ไปแล้วครับเดินทางออกไปแล้วครับ งั้นก็พอแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับสายชนน้อยครับสวัสดีครับ